ธรรมดาที่ไหน นะฮะ โอ้โห สุดยอดอะหากินยากอะครับแบบเนี้ย โอ้โหนึกว่าจะเข้าไม่ได้ซะแล้วครับ ทางทำใหม่ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึง หมายแล้วนะครับมืดพอดี ดูบรรยากาศด้านข้างก็ยังนะเขายังตกกันอยู่นะครับ อะไรเนี่ย โอ้โหดีใจยังไงเห็นเจ้าของมันมาฮะ อะไรอะไร นั่นไง บรรยากาศดีแล้วเราจะกางเต็นท์กันบริเวณนี้ ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาคนละคันทุกท่านครับพบกับผมนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ สำหรับวันนี้นะครับผมพามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำท่าตะแบกนะครับบ้านหนองมะค่าหรือที่นี่เรียกกันว่าอ่างเก็บน้ำหนองมะค่านะครับ ตำบลโป่งแดงอำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม หมายที่นี่ก็เป็นหมายที่เรามาบ่อยนะครับเมื่อก่อนละหลายปีแล้วนะครับ ก็สำหรับที่นี่เนี่ย จะมีน้องนวลนะครับน้องนินให้การต้อนรับนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนเหยื่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวผสมเหยื่อให้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับผมมาถึงก็ มืดแล้วนะครับตอนนี้กางเต็นท์อะไรเรียบร้อยแล้วครับ ครับสำหรับทริปนี้ครับผมจะใช้เหยื่อชุดนี้เลยครับ นี่ครับ นี่สองตัวนี้ไส้ไก่หมักปลายิ้มและมันหมูหมักปลายิ้มเป็นตัวเกี่ยวนะครับ ส่วน ผสมเหยื่อผสมรำบ่มนิจ้านนจ้าครับขนาดสามกิโลนะครับหนึ่งถุง สูตรเทพตาลมะขวิดนะครับตัวนี้เป็นการผสมผสานระหว่าง หัวเชื้อลูกตาลนะครับกับ มะขวิดนะครับมะขวิดหมักนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสูตรกล้วยสังหารอีกหนึ่งถุงครับนี่ แค่นี้ครับอ๋อตัวนี้อีกตัวนี้เหยาะลงไปสักสี่เหยาะนะครับ สูตรเด็ดนะครับตัวนี้ตัวเด็ดเลย กินปลารวมสังหารหมู่ครับตัวนี้เดี๋ยวเราผสมนะครับ แค่นี้ครับสำหรับ หมายนี้ครับที่ผมจะใช้ทริปนี้ ครับตอนนี้ก็ ตีเหยื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ไม้แรกตีไป เกือบชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ เงียบสนิท สัญญาณเสียง ยังไม่ลั่นนะครับ ยังไงก็เอาไว้รอลุ้น ตอนกลางวันนะครับสำหรับหมายนี้ นี่ครับปลาหมานแต้มแรกของเรา เป็นตะเพียนครับแต้มนี้โอ้โห ใสสวยซะด้วย ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับนี่ เช้านี้เราก็ โอ้ยต้อนรับกันนี่เลย น้องนี้น้องนี้ที่เราตามหาครับนี่โอ้ย ตัวนี้กิน ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ ที่นี่เนี่ย พันนี้จะเยอะหน่อยครับ แก้มช้ำไซส์นี้เนี่ยพันนี้นี่เอาไปทอดในสุดยอดเลยนะครับ กิน ไส้ไก่ปลายิ้มครับขอล่าง แก้มช้ำก็สวยครับ นี่ครับโอ้โห ไซส์สวยเลยตะเพียน แก้มช้ำก็ใช้ได้เลยครับ กดคันจมนี่แน่นอนเลยนะ เป็นปลาน้อย โอ้ติด โอ้หลุดละ มันน่าปลานิลแน่เลยตัวนี้นะ
นินไม่ดีอ่ะ ตกเข้าไปตึกเลยอ่ะ โอ้
โอ้
เมื่อวานไอ้รถกระบะ คันน้ำติดสีส้มตกไม่ได้ตัวตรงนั้นอ่ะ
น้องนินมาแล้วครับนี่นี่จ๋า
เอ๊ะ โอ้ย
อย่างนี้สิ
รถปั้นเหยื่อก็ไม่วิ่งดูมั่งเลยเนาะ นั่นมาแล้วนินจ๋า
อย่างนี้สิ
เอาแล้วเริ่มทั้ง อย่างอร่อย นู่นนู่นกันนินจ๋านวลจ๋าแล้ว
ว้า
นั่น
วโห
เอา
สวยๆกันเลยทีเดียวครับ
บอกแล้วอ่างที่นี่ไซส์สวยแบบ
โอ้โหสวยงามครับ
อ่างโกตีนี่
น้องนินที่นี่ถือว่า
หวังไปหวังปลาใหญ่กันน่ะ
สวยจริงๆ ครับเดี๋ยวเรามาดู ผมดัก มุ้งไว้นะครับ เห็นพวกปลาซิวขึ้นเยอะเหมือนกันนะ โอ้ ย ธรรมดาที่ไหน นะฮะ โอ้โห สุดยอดอะหากินยากอะครับแบบเนี้ย หาซื้อตลาดไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราจะเอาทำเมนู ทอดกรอบราดพริกเลยดีกว่า สุดยอดเมนูนี้ มีรอบเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห นี่หนึ่งรอบ โอ้โห ปลาซิวสวยๆครับ เดี๋ยวโอ้ ยกมันขึ้นมาโอ้โหนี่ครับ น้องนินที่นี่ก็สวยใช้ได้เลยนะนี่ โอ้ ดีนะครับไซส์นี้มาเรื่อยๆนี่เจ๋ว โอ้ดู ดูสายพันธุ์นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นำเสนอครับ นี่ทีนี้เป็นปลาสร้อยเลยนะครับ สร้อยนกเขาเลยโอ้โหได้หลายๆตัวนี่ลาบเป็นสุดยอดสายพันธุ์นี้ ถือว่าไซส์ใหญ่เลยนะครับเนี่ย เราไปดูกันนะ แล้วไงแล้วไง ตะเพียนเข้าชาร์จพอดีเลยครับ ผสมเหยื่อกันต่อ ครับมาเรามาผสมเหยื่อกันก่อนครับ นี่เลย น้ำบะหมี่จ๋า นี่ลงไป เอาถุงเลย ทีนี้ก็จะเป็น ชิ้นเล็ก เราก็เอาใส่ลงมาในถุงเรา เพื่อจะเขย่า เดี๋ยวเราจะเขย่าเขย่ากับน้ำนะครับให้มันละลายได้ดี ผู้สังหารอีกหนึ่งถุง อืม อืม วิธีใช้ ที่ผมใช้ กินปลารวม สังหารหมู่ครับตัวนี้ วิธีผสมนะครับอ่ะลองมาดูใกล้ๆหลังจากนั้นเราก็จะใส่หนึ่งสองสามสี่นี่บีบเข้าไปประมาณสี่ทีพอครับ เดี๋ยวเราไปผสมน้ำกันเลย เอาน้ำใส่ จะเอา จะเอาพอ พอน้ำใส่เสร็จก็เขย่า เขย่าเขย่า ขยำขยำมั้ง อืม ขยำขยำมั้ง บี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 มัน ให้มัน พอมาเละได้ที่นะครับ เราก็มาใส่กับยีจ๋าเลยเนื้อก็เทลงไปนะครับ นี่ เทลงมาเลย นี่ก็ คลุกเคล้าได้เลย ก็ โอ้โห เขาเนี่ย เอาเคล้าเขาให้มันแบบ ให้มันเข้ากัน ใครชอบ เอ่อ เปียกนะครับใครชอบแบบ ปั้นนิ่มนะครับก็ใส่น้ำเยอะหน่อย แบบตีฝุ่นอะไรก็ใส่น้ำน้อยๆหน่อย ส่วนตัวผมก็จะชอบแบบปั้นนิ่มแบบนี้นะ เอาละเรียบร้อยจากนั้นเราก็ ตีเหยื่อได้เลยครับ โอ้ช่วงบ่ายมาลมเริ่มแรงแล้วครับตอนนี้ ปลาแก้มช้ำนี่บอกว่ากินทั้งวันเลยนะครับสำหรับที่นี่ ก็จะมีปลานิลนะครับเข้ามาบ้าง รอลุ้นกัน มาแล้วครับผลงาน งานไปอีกหนึ่งแต้ม จอโอ้ยกนี่คันแทบ ตันโป่งเลยนี่ ผลงานน้องนินสวยๆไป ได้ นี่ นี่ไงโอ้โห ยังนะครับ แต้มนี้ก็หนานะ สวยงามนะ โอ้ ว่า ครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีเกี่ยวนะครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้นะครับหมายเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตะกร้อตายนะครับสองขอ ตัวบนจะเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ แล้วก็ตัวล่างจะเกี่ยวไส้ไก่หมักปลายิ้มนะครับแบบนี้นะ ส่วนตาเบ็ดนะครับก็จะเป็น ชินุนะครับเบอร์สองนะครับชินุเบอร์สองครับนี่ของปลายิ้มครับ ตัวนี้แข็งคมนะครับ โอเคแล้วก็ มาแกะดูไส้ไก่ วันนี้ผมจะตอนแรกใช้ ศูนย์จุดแปด นะครับกะว่าลดการระแวง ปลาแก้มช้ำครับเข้าดีเกิน ก็เปลี่ยนมาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็ยังเข้าจัดอีกนะครับ ก็เลยเบอร์สอง แกะออกมานะครับไส้ไก่ก็จะเป็นซองซีลสุญญากาศอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็แกะมาเลย ข้างในจะจะถูกบีบอัด นะครับ นี่ครับ มันก็จะถูกบีบอัดผมตัดเป็นชิ้นประมาณ คืบกว่านะครับ อืม แล้วก็ แกะมาก็จะประมาณนี้เลยครับ ชิ้นเป็นชิ้น ประมาณนี้ ได้เยอะกับสองนี่ก็ถ้าเป็นชินุ ศูนย์จุดแปด เบอร์หนึ่งนี่ก็อยู่ได้เป็นวันครับ หนึ่งชิ้นซ้ำได้สองรอบสามรอบนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีตัด นี่ ตัดก็ เบอร์เบอร์สองก็ประมาณ เกือบเกือบข้อนิ้วนะครับ ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ ประมาณนี้ครับ อ่าทีนี้เรามา เกี่ยวขอท้ายวิธีเกี่ยวก็เกี่ยว เกี่ยวหัวกลาง สับไปสับมาแบบนี้ครับ จังหวะสุดท้ายเกี่ยวให้ทะลุเงี้ยงเลยครับนี่ทะลุเงี้ยงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ดันกลับไปชนเงี้ยงแล้วก็บีบๆนิดหน่อย แค่นี้ครับเรียบร้อยเลย จากนั้นเรามาปั้นเหยื่อกันหน่อย เหยื่อที่ใช้นินจ๋านวลจ๋า ผมจะปั้นผสมน้ำให้นิ่มนะครับเหยื่อ เหยื่อจะเป็นแบบนิ่มเลย นี่พอเราปั้นเสร็จก็ เม็ดโฟมแปะข้างนิดนึง ไส้ไก่ก็แปะอีกข้างหนึ่ง แค่นี้ครับ เรียบร้อยโอ้นี่ ตีเหยื่อได้เลยครับ ตอนนี้ก็ดักไว้ ได้สักแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยติดเยอะไหม โอ้โหพอได้นะเนี่ย นี่ครับเป็นไงนี่ โอ้โหยังมีอีกอันนึง โอ้โห นิดหน่อย ตรงนี้ก็พอได้ นิดหน่อย ผลงานพอได้ เดี๋ยวเอาละโอ้โห โอ้โหนี่ครับ ได้แล้ว หนึ่งแอบ เมื่อวานอีก อันนี้คันนี้ ห่างกันนี้ โอ้โห โอ้โหสวยจริงสวยจริง โอ้โหอย่างหนาเลยครับตอนนี้ นินไซส์สวยๆครับสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะครับมาชมผลงานกันครับสำหรับทริปนี้ครับ โอ้โห โอ้ไม่ใช่น้อยๆกันนะเนี่ย ใครว่าที่นี่เหงาล่ะ นี่ครับโอ้โอ้คนเดียวครับขึ้นเลย โอ้โห ครับ ครับไม้อ่างเก็บน้ำท่าตะแบกหรือ หนองมะค่านะครับ สำหรับผลงานทริปนี้ครับ ครับสำหรับหมายนี้นะครับนานแล้วนะครับเราไม่ได้มากันนะครับ ก็มีโอกาสมาเยือนครั้งนี้ก็โหน้ำขึ้นเยอะเลยนะครับเกือบจะล้นสปินเวย์แล้วนะครับสำหรับนานาท่านไหนสนใจเหยื่อและอุปกรณ์นะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ หากไม่มีนะครับสั่งซื้อมาทางเฟซและเพจครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ